สวัสดีครับวันนี้เรามากับช่อง March Happy วันนี้มาแฮปปี้ก็จะพาทุกคนมาทำ คลิป เบดเทอร์ชาเร้น นี่แบบนี้ ถ้าเราต่ำกว่า3เราจะโดนทำโทษแต่เราไม่บอกทุกคนหรอก ครั้งที่1มีโอกาส10 ครั้งนะ1 ต่อ 1ไม่ได้ ครั้งที่2ไม่ได้ ครั้งที่3ไม่ได้ ครั้งที่4ไม่ได้ พี่ มันไม่ได้อ่ะเมื่อกี้มันไปชนกล้องเลยใช่ไหม ไม่ได้ ไปครั้งที่6มา ไม่ได้ ครั้งที่7 yes 1 8ไม่ได้ 2 9ไม่ได้ 10ไม่ได้สรุปว่า มาราปิได้1สรุปว่า ในการนี้ก็ไม่ทำการลงโทษอันนี้เราพูดแค่เฉยๆเฉยๆวันนี้วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ